สวัสดียามบ่ายครับ อยู่กับผมที่บ้านนาบุญประดิษฐ์ กับวิถีชีวิตหลังเกษียณของผมนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเป็ดที่ผมเลี้ยงไว้นะฮะ เป็นเป็ดบาบาหลีนะฮะตัวเล็กๆเนี่ยเป็ดบาบาหลีนะเพิ่งนำมาเลี้ยงไว้เมื่อหนึ่งสิงหานี่เองนะฮะ ส่วนตัวใหญ่นี่เป็น เป็นเป็ดปักกิ่งฮะ เป็ดปักกิ่งนี่ผมซื้อมาโลละร้อยฮะ ซื้อมาสามตัวตัวผู้หนึ่งตัวแล้วก็ตัวเมียสองตัวนะฮะรวมทั้งหมดนี่ก็ห้าโลแปดขีดนะฮะห้าร้อยแปดสิบบาท ไอ้ส่วนตัวเล็กตัวเล็กนี่เป็นเป็ดบาบาหลีอันนี้ผมซื้อต่อมาจาก ญาติๆกันนะฮะ ตัวละห้าสิบบาทนะฮะ หลายๆคนฟังราคาแล้วก็บอกว่าแพงนะฮะ แต่ผมคิดว่า ผมเคยซื้อเมื่อสี่สิบปีที่แล้วนะฮะ เมื่อก่อนนี้จะมีขายอยู่ที่ที่ ตรง ในตัวตลาดในอำเภอนะฮะ ตรงท่ารถห้วยโป่งนะฮะ ผมเคยซื้อไก่ ลูกไก่ตัวหนึ่งนะฮะลูกไก่ตัวละห้าบาทเป็ดก็น่าจะห้าบาทนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แต่ถ้าเทียบกันเมื่อ เมื่อก่อนนี้นะฮะ ค่าแรงนะฮะค่าแรงเนี่ย ทำไร่ทำไร่ทำนาเนี่ยวันละยี่สิบแปดถึงสามสิบบาทนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะ ถ้าเป็ดราคาตัวละห้าบาทหรือไก่ตัวละห้าบาทเนี่ย ก็จะซื้อเป็ดหรือไก่ได้ ได้หกตัวนะฮะหกสามสิบนะฮะตัวละห้าบาทก็ได้หกตัวณปัจจุบันนะฮะณปัจจุบันเนี่ยค่าแรง ในการทำไร่ทำนานะฮะ ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยบาทต่อวันนะฮะ ถ้า เป็ดตอนนี้ตัวละห้าสิบบาทว่าแพงนะฮะเอาสี่สิบไปหาร ไปหารสี่ร้อยก็ได้แปดตัวนะฮะเพราะฉะนั้นผมผมคิดว่า เมื่อก่อนผมซื้อทำงานวันนึงผมซื้อเป็ดได้ห้าตัวเอ้ยได้หกตัว แต่วันนี้ ที่หลายคนบอกว่าแพงเนี่ยผมซื้อเป็ดถึงได้ได้ผมทำงานวันหนึ่งเนี่ยผมซื้อเป็ดได้ถึงแปดตัวนะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าถูกนะฮะ ครับผม ก็ที่ผมนำมาเลี้ยงไว้เนี่ยจุดประสงค์ก็คือ เอามากินไข่ฮะ <laughs> มาเลี้ยงเลี้ยงไว้กินไข่ นะฮะ แต่ว่าผมหาเป็ดไข่ยังไม่มีนะเขาบอกว่าจะเป็นเป็ดอี้เหลียงนะฮะแต่ผมยังหาหาไม่ได้นะฮะก็ได้ซื้อมาจากญาติเฉยๆว่ามันเป็นเป็นเป็ดบาบาหลีก็เป็นเป็ดเนื้อนะฮะแต่เขาบอกว่าเป็ดเนื้อมันก็ออกไข่ไม่ได้เหมือนกันผมก็อ่าทั้งกินได้ทั้งเนื้อทั้งไข่ก็ได้สองต่อนะฮะก็พอโตขึ้นมาก็เอา ไว้เลี้ยงไว้ กินไข่นะฮะพอตัวโตเยอะๆสักหน่อยก็ ปล่อยให้คน ให้คนอื่นเขาเอาไปเลี้ยงนะฮะก็เปลี่ยนให้คนอื่นเขาไปเลี้ยงบ้างนะฮะก็ขายโลละร้อยเหมือนกันนะฮะก็ไม่แพงนะฮะ แล้วพอทดลองเลี้ยงชุดนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีความชำนาญมากขึ้นผมก็จะซื้อเป็ด เป็ดอี้เหลียงนะฮะเอามา เลี้ยงเพื่อที่จะจะกินไข่นะฮะแล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะจะนำมาวางขายนะฮะ ตรงคอกที่ผมทำไว้เนี่ย ก็มีความกว้างอยู่ที่สิบเมตรคูณสิบเมตรนะฮะ อันนี้เป็นพื้นที่นาแล้วผมก็ขุดเป็นคลองขึ้นมาเพื่อที่จะให้เขามีน้ำเล่นนะฮะผมขุดไว้รอบรอบรอบที่เขาเลยนะฮะ ตรงนี้นะฮะแล้วก็ทำเป็นที่พักให้เขาชั่วคราวนะฮะผมยังไม่ได้ทำถาวรนี่ครับแล้วก็มีร่ม เอามากางไว้เขานะฮะ กันแดดนะฮะ แล้วก็รอบๆนี้ขุดน้ำเลยเขาก็จะสนุกกับการเล่นน้ำนะเขาลงมาเล่นน้ำก็ว่ายรอบบ้านเขาเลยตรงนี้นะ แล้วส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นเป็นพื้นที่ที่รอการขยายนะฮะรอผมซื้อเป็ด อีเหลียงมาอีกทีหนึ่งถึงจะขยายไปตรงนู้นนะฮะ แล้วก็ผมจะเลี้ยงแบบธรรมชาตินะฮะเลี้ยงปล่อยตามธรรมชาติแล้วก็จะปล่อย ให้เขาหากินตามธรรมชาติตามนาอย่างนั้นเลยนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็ผมจะทำเล้าไว้ตรงนี้ไว้ให้เขาออกไข่นะฮะ อันนี้วางโครงการไว้อย่างนี้ อาหาร ที่ผมนำมาให้เขาเนี่ยผมก็จะ ใช้ข้าวสุกฮะผสมกับลำนะฮะผมซื้อข้าวปลายมา ซื้อข้าวปลายมาผสมลำนะฮะเรามาดูมาดูนะฮะ อยู่ตรงนี้ ซื้อตรง หมู่บ้านใกล้ๆเนี่ยฮะเขาก็มีโรงสีอยู่นะ เนี่ยนะฮะ ซื้อแล้วก็มาใส่ถังไว้อย่างนี้กระสอบละหนึ่งร้อยฮะ ซื้อมามาตุนไว้นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยออกไปก็ไม่มีนะฮะ <laughs> หมด เพราะว่าฤดูนี้ไม่ใช่ฤดูที่เขาเก็บเกี่ยวเขาสีข้าวกันก็จะเป็นเขาจะมาสีข้าวเป็นช่วงๆนะฮะเพราะโชคดีก็จะมีลำไว้ให้เป็ดก็เลยซื้อมาตุนไว้สามกระสอบนะฮะ ก็ให้อาหารเนี่ยสามเอ้ยสองเวลาฮะช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะฮะ ก็ นำข้าวนะฮะ มาใส่ถังนะฮะแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็เอาลำเทเข้าไปได้สัก ครึ่งถัง ครึ่งถังของ ของถังผสมปูนนะฮะ นะฮะนั่นคือเวลาหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะให้เขากิน บางครั้งผมก็เอาผักผสมเข้าไปผักบุ้งบ้างนะฮะแต่เขาไม่ค่อยชอบนะผักบุ้งผักบุ้งไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ในเมื่อสักครู่ที่ผม นำผัก ผักชายาเนี่ยผักตัวนี้ฮะ มา หั่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะฮะแล้วก็เอาไปใส่บุ้งกี่ไว้ตรงนู้นทดลองเขากินเขาก็กินดีฮะ นะ เขาชอบมากกว่าผักบุ้งนะฮะ ส่วนคอกที่ผมทำอยู่เนี่ยฮะ ที่ผมทำไว้เนี่ย ก็จะเป็น ตะข่ายไนล่อนฮะ เนี่ยเป็นตะข่ายไนล่อน ผมซื้อมาจากตัวอำเภอนะจะเป็นตัวนี้ หน้าตาน่าจะเป็นหนึ่งนิ้วนะ ราคาก็ต่างกันไปฮะตามตามแต่ละร้านนะฮะครั้งแรกที่ผมไปซื้อเนี่ย สามสิบเมตรนะฮะซื้อมาสามในราคาสามร้อยครั้งที่สองไปซื้อ สามสิบเมตรเหมือนกัน ขายอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะฮะแล้วก็มีหนักกว่านั้นก็คือคนข้างบ้านเนี่ยเขาไปซื้อ ได้ ราคาที่สองร้อยสี่สิบบาทนะฮะอันนี้ยังยังไม่ผมยังไม่เจอนะฮะเดี๋ยวต้องไป มีอนาคตที่ผมจะซื้อมามาอีก อ่า หกสิบเมตรนะฮะก็อีกสองม้วนนะฮะก็จะลองไปดูก่อนว่ามันจริงหรือเปล่านะฮะ ส่วนเสา เสาที่นำมาใช้ขึงตะข่ายเนี่ย นะฮะตอนแรกที่ผมวางโครงการไว้ว่าผมจะซื้อเสาปูนซึ่งเป็นเสาเล็กนะฮะราคาเสาหนึ่งก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะผมใช้ทั้งหมดเนี่ยจะใช้แปดเสานะฮะ แปดเสาร้อยยี่สิบแปดร้อยเก้าร้อยหกสิบบาทนะฮะน่าจะเป็นน่าเก้าร้อยหกสิบบาทนะถ้าคำนวณไม่ผิด เก้าร้อยหกสิบบาทนะฮะเกือบพันนะฮะรวมกับตะข่ายด้วยก็พันกว่าบาทเป็ดด้วย สองพัน กว่าบาทนะฮะ ก็ลงทุนค่อนข้างเยอะเพราะนั้นผมก็ไม่ใช้เสานะผมใช้ ต้น ไอ เนี่ย ต้นอะไรนะ ต้นชายานะฮะ เนี่ยผักชายานะผักชายาหรือ ผักผงชูรสอะไรที่หลายๆคนเขาเรียกกันฮะ คะน้าเม็กซิกันก็เรียกนะฮะเนี่ยต้นนี้ ผมก็ปลูกไว้ สองปีกว่าแล้วต้นมันก็ใหญ่นะฮะผมก็เลยเอามาทำเป็นเสารั้วเออก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะฮะแล้วก็เสาหลักๆก็จะเป็นต้นมะขามเทศฮะเนี่ย ต้นมะขามเทศที่ผมตัดทิ้งนะฮะ ตัดแล้วก็เอามาไว้ทำเสา ส่วนเสาสูงก็ใช้ต้นชายานี่ฮะทำ ก็ใช้ได้ดีฮะ พอเราเอามาไว้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เขาก็จะออกใบเนี่ยผมเอามาไว้แค่สองสัปดาห์เองนะฮะออกใบแล้วเดี๋ยวก็จะได้ร่มแล้วนะฮะ ครับอันนี้ก็ทดลองเลี้ยงดูนะฮะเดี๋ยวได้ผลยังไงก็จะได้เลี้ยงต่อนะฮะ อันนี้มาอยู่ใหม่ๆเขา ไม่คุ้นนะฮะ ไม่ไม่ค่อยเชื่องตอนนี้เริ่มเชื่องแล้วเนี่ยพอมาเนี่ยเห็นเรามาแล้วเดินมาคิดว่าจะให้อาหารมานี่เร็วแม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 วเออนี่เดินมาแล้ว <laughs> นะฮะ ศัตรูของเขานะฮะก็ไม่มีอะไร นอกจากมีตัว วรนุชตัวเหี้ยนะฮะก็กลัวว่าเขาจะมามากัดกินแล้วที่สำคัญก็คือใกล้ตัวใกล้ตัวศัตรูใกล้ตัวคือหมาฮะหมาของผมนี่แหละหมาอีดิกนะฮะกัดตายไปแล้วตัวหนึ่งนะฮะเขาไม่ค่อยถูกกันแล้วก็หมาอีกตัวหนึ่งผมมีหมาอยู่สองตัวนะเขาตกเย็นตอนเช้าหรือตอนเย็นเนี่ยเขาก็จะมาเห่า มาวิ่งไล่เห่ารอบนี่เลยฮะวิ่งรอบ วิ่งรอบตรงเนี้ย พอเขาเป็น หมาในเมืองนะฮะเพราะนั้นเขาไม่เคยเห็นเป็ดเขาก็จะวิ่งเห่าวิ่งไล่พอเห็นออกมาเนี่ยเขาก็จะกัด นะฮะ พอดีผมทำรั้วไว้ชั่วคราวนะฮะพอทำไว้เนี่ยทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็ เป็ดเนี่ยมันมันออกมาได้ออกมาได้ก็เจอหมาหมากัดตายไปหนึ่งตัวนะฮะเสียดายนะเป็นตัวใหญ่ด้วยตัวผู้นะฮะ ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมาติดตามความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะรอให้มันโตๆเรื่อยๆแล้วก็แล้วผมมีเป็ดใหม่มาเลี้ยงแล้วก็จะมาลงคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วตอนนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
Dum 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 Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Ooh, Thursday. Oh, Friday. Saturday.